มาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเปิดเจออะไรนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฟังเพื่อเราจะได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะนะคะ ดูไพ่นะคะ ให้ไพ่เป็นที่ปรึกษานะคะ เผื่อว่าเราอาจจะได้คำตอบนะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตก็ได้อะถ้าใครคิดว่าเป็นพลังงานของตัวเองนะคะ เปิดใจรับฟังนะ ถ้าไม่ใช่สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะมาดูกันนะคะ มีจะหยิบมา 5 ใบนะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หรืออยากจะแนะนำคุณนะคะ อยากจะสื่อสารกับคุณ มีเรื่องอะไรบ้าง มาเช็คพลังงานกันค่ะอ่ะเรื่องแรกนะคะ โอ้โห มีเกณฑ์การเดินทาง หนึ่งนะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทาง ใครมี plan ที่จะเดินทางไหมนะคะ จะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ นี่ขึ้นเขาลงห้วยนะคะอาจจะไปน้ำตกนะคะ อาจจะขึ้นเขานะคะ จะไปทะเล แต่ว่ามีพลังงานของการเดินทาง พลังงานของการท่องเที่ยวหรือการไปพักผ่อนนะคะ คุณมีแน่นอนนะคะ หลังจากนี้นะ โอ้โห การเงินขึ้นมา2เงินขึ้นมา2ใบจ้านะคะ นี่พลังงานของการเงินคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครที่กำลังรอข่าวดีเรื่องการเงินเนี่ยพลังงานของข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะบางคนรอเงินนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินนะคะ จะมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการเงินรออะไรอยู่นะคะ คุณจะได้นะ แล้วสามไม้เท้างานของคุณคนที่มาเจอคลิปนี้พลังงานมีทั้งความสัมพันธ์นะคะ พลังงานความรัก พลังงานการเงิน พลังงานการงานนะคะ บอกเลยว่าสามไม้เท้าเนี่ยพลังงานของการเดินทางด้วยเช่นกันนะ อาจจะต่างประเทศก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางต่างประเทศนะ ใครมี plan ไว้นะคะ หรือนะคะถามเรื่องงานเป็นยังไงนะคะ จะมั่นคงไหม จะไปได้ไหม ธุรกิจที่ทำนะคะ ไปได้ไปต่อไปได้อีกนะคะ มีหุ้นส่วนที่ดี มีคนสนับสนุนงานของคุณนะคะ มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ไปได้อีกค่ะ นี่พลังงานการเงินจะมีเงินเข้ามานะคะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะ หาเงินเก่ง หาเงินง่าย หาเงินคล่อง แต่ก็ใช้เก่งด้วยเช่นกันเนี่ยนะคะ มีคนมีเกณฑ์จะได้ใช้เงินในการเดินทาง ใช้เงินในการท่องเที่ยวนะ มีใครมีแพลนไหมคะ ถ้ามีนะคะ เม้นบอกหน่อยนะ นี่คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์การแบบว่าใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เนี่ยยิ่งถ้าคุณมีความสุขนะคะ นี่ถ้าคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตนะ พลังงานการเงินของคุณมันจะโฟลว์มันจะง่าย งานของคุณมันก็จะดีขึ้นนะ หรือใครที่มีความเครียดเรื่องการงานช่วงนี้ค่ะนะ เดินทางบ้างก็ดีนะคะ ใครที่รู้สึกว่าการเงินนิ่งๆ การงานนิ่งๆนะคะ เดินทางหน่อยนะคะ เดินทางเปลี่ยนดวง อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เดินทางข้ามจังหวัด ข้ามน้ำข้ามทะเล นะคะ เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนถ่ายดวงชะตาของเรานะคะ กลับมามันจะดีขึ้นมันจะปังขึ้นเพราะว่ามี่ทำประจำอันนี้ก็คือเอาทริคเล็ก ๆ มาฝากทุกคนนะคะ ใครมี plan จะเดินทางนะคะ เม้นบอกกันหน่อยนะข่าวดีการเงินข่าวดีการงานนะคะ ข่าวดีบางคนจะมีข่าวดีจากคนรักนะคะใครรอเรื่องอะไรอยู่จะได้นะคะใครที่รอเรื่องอะไรเม้นได้เลยนะคะ ขอให้มาแบบง่ายๆสบายๆมาใน 3 วัน 7 วันนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ